หา
ปลากะมัง
ปลากระมังครับปลาต้อนรับแขกสำหรับหมายบึงกวากุ้งนี่นะครับผม <laughs> นี่มันหมานครับมาแล้วแต้มแรก ท่านผู้ชมครับ ผ่านมาชั่วโมงครึ่ง ตอนนี้9 โมงแล้วครับ เหยื่อไม้ ที่2ก็ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมง เงียบครับ เดินไปสอบถามแล้วนะแถวรอบบ่อก็เงียบ เดี๋ยวนภาพจะให้หมายดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเจอกันหมายหน้า หมายนี้ก็แชร์ให้นะครับปักหมุดให้เหมือนเดิม แล้ววันไหนกินจัดก็กินจัดจริงๆครับแต่ช่วงนี้สอบถามมานะว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะกินห่าง ไม่เหมือนปีที่แล้วที่เรามาครับ ปีที่น้าปลาหมึกลงเนี่ยเอาแทบไม่ทันตลอดเลยครับ แต่ปีนี้ก็รู้สึกว่าเงียบ มา เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่หน้าครับปักหมุดให้เช่นเคยครับอยู่ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ไป
ได้มาสองแต้ม
ได้มา2แต้มเดี๋ยวเอาแต้มให้ได้ชมครับ ปล่อยนะครับน้าปลาหมึกจะปล่อยครับ ไม่เป็นตุยหรอวะ2แต้มครับผม ไปเราเจอกันใหม่หน้าครับ ตุยหรอวะหลังจากที่ย้ายหมายมาครับท่านผู้ชม ก็เลย มานี่ครับ หมายคลองรังสิตนครนายกหรือว่าคลองประยูร อะไรสักอย่างเดี๋ยวหาชื่อให้มา เปิดหมายใหม่อีกแล้วเรา ก็เห็นนะเต็มหมดเลยครับก็ไม่รู้ว่าปลากินหรือไม่กิน แต่ตรงนี้มันก็เหลือจุดต้มอยู่จุดเดียวนี่แหละ เดี๋ยวถางข้างหน้าออกที่หนึ่งก็ลงได้ครับมาลงกัน5 คันเหมือนเดิม 10:30ก็ ไม่ได้เชิญที่ลงมาด้วย นะ ปลาขึ้นนะ ดูสิ เปิดออกแจ้งสว่างสวย สวยแล้ว ดูสิจะกินไหม ก็ใช้เป็นคันชุดใหม่นะครับท่านผู้ชม หมายที่แล้ว ใช้8ฟุตมาหมายนี้ ใช้6ฟุตพอครับเป็นคันโอจิซังครับระยะ6ฟุต ปลาขึ้นอยู่ครับมารีบลง6คันไม่ใช่สิลง5คัน ปลาเบ็ดก็เป็นกิโล 0.8 ครับมาหมายนี้ มานั่งพานักปลาเล็กมานั่งกินข้าว ดูรถวิ่งรถสายนี้วิ่งเยอะมาก
ลืมเปิดกล้อง
มาแล้วครับท่านผู้ชมน้าปลาเล็กลืมเปิดกล้องมาอย่างเร็วเลย โอ้ ตะเพียนใสงามครับ
ตะเพียนไซงามค่ะ
มันเหยื่อนะปลาหมึกครับรำบ่ม ถล่มฝูงปลาวันนี้ มาเยือนรังสิตนครนายก
เอาพี่มึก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 
เอา
เอาดึงเลยดึงเลย
ครับ
ครับ กำลังกินข้าวเลยค่ะ
โอ้ มาอีกแล้วตะเพียนไซส์สวยครับท่านผู้ชม
ตะเพียนค่ะ
กำลังกินข้าวเลยครับมาหมาน
เอาอยู่ไหมนะพี่มึก อยู่ ครับ
เดี๋ยวกลับอีกแล้วครับท่านผู้ชม กินข้าวอยู่ครับ
เอาไม่วิ่งอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โอ้
โอ้
โอ้อันนี้ตัวใหญ่
ตะเพียนไซส์สวยมากครับท่านผู้ชม
โอ้
ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ แกะให้หน่อย สุดยอด
เอาพี่มึกพี่มึกพี่มึกนี่
ท่านไหน ท่านแรกท่านแรกเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาอยู่ไหมนะ สายยอน เอ้ยคันนั้นก็เอาเหรอ นั่นน่ะ
ท่านนี้ก็เอาเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะเอา
ท่านนี้ก็เอา จับ โอ้ มาจัดนะครับที่นี่พี่น้อง จัดนะครับผม นี่มาอีกแล้ว
ตะเพียนอีกแล้ว
ตะเพียนไซส์งามครับ มัน ท่านไหนท่านไหน
คันที่สองอ่ะ มันยังอยู่นั่นน่ะ โน่นมันไหลไปโน่นแล้ว
คันที่สองดึงอย่างแรงเลยครับท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไร อยู่ โอ้
<laughs>
มาจนได้
หางแดง
ปลาไข่เหมา คันนี้คันนี้คันนี้ นี่อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
ไม่อยู่โอ้อยู่อยู่อยู่
อยู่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  อยู่
นี่ รอบนี้หวังว่าคงไม่พลาดนะ ตะเพียนใสงามๆครับผม
ตะเพียนค่ะ
ก็ขอขอบคุณ นานาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปและไลฟ์สดของนาป้าหมึกนาป้าเล็กนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้เยอะๆครับผมจะได้ไม่พลาดหมายดีๆหมายเด็ดๆครับ เล็กตกปลาพาเที่ยวแชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายอย่างแน่นอนครับเดี๋ยวมาสรุปแต้มให้ได้ชมครับเสียดายตอนไลฟ์สด มากินเอาตอน 4-5 คันสุดท้ายนี่อีกครับ 4-5 แต้มมา นี่โอ้ ตะเพียนเยอะเลยครับวันนี้นี่สายขาว ได้อยู่ครับ2 โลกว่า2 โล 3 โลได้อยู่ มันหมานนะผมมาขอถ่ายรูปหน่อย แล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยว ทักทายนะปลาหมึกนะปลาเล็กครับ แล้วท่านจะไม่ผิดหวังท่านอาจจะได้ปลากลับไปกินที่บ้านแบบฟรีๆครับผมแชร์ทั้งหมาย ตกปลาแชร์ทั้งปลาแล้วก็แชร์ทั้งความสุขครับเพราะเราคือหมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวแชร์ทุกจุดปักหมุดทุกหมายเพราะความสุขอยู่ที่หมายและปลายคันสวัสดีครับ ปาดนาครับหมานหมานครับผมนี่สุดยอด
ว้าว เต็มเลย
คือตะเพียนที่ละ